ใส่นมเยอะๆค่ะมาค่ะ อืม ร้อยเก้าสิบเก้าบาทจ้ะ อืม สวัสดีค่ะ พอกันอีกแล้วในช่องกินกับแพทนะพี่น้องค่ะวันนี้พามากินแมงกะพรุนหัวกระสุนนะพี่น้องค่ะ หัวกระสุนสุนจริงๆดู ใหญ่มากค่ะพี่น้องมึงเนี่ยโอ้ เสียบไปเลยเฮา กับน้ำจิ้มซีฟู้ดปั่นเองนะคะ สูตรใส่นมด้วยนี่พี่น้อง อันนี้ใส่นมนะคะ ใส่นมเยอะๆค่ะมาค่ะ อืม กรอบ กรอบมาก ฟังเสียง อืม อันนี้ได้มาจากโลตัส สามหัว ร้อยเก้าสิบเก้าบาทจ้ะ กรอบมาก อืม อืม บอกว่าได้พี่น้องคะ คณะ ฟังเสียงเลยจ้ะ รอยเก่าๆเป็นอสูรพี่น้อง มันตัวไง พี่น้องค่ะ กรอบ พี่น้องค่ะแซ่บ
เอามา
หืม
เดี๋ยวไม่ได้กินด้วย
เหลืออันนึงพอดี มาเร็ว
สวัสดีค่ะ
เพิ่นไปเรียนพิเศษมากพี่น้องอืมหัน อืม ตักเลย หืมกรอบ
โอ้โห
อ่ะ
อืม
กรอบไหม
อร่อยอ่ะ ฟังนะคะ
อืม น้ำจิ้มไหม นิดหน่อยไหม อืมไม่ราดเยอะงั้นเผ็ด
เอาอีกค่ะ
อืมเหรอ
แป๊บ
อืม
อืม
เดี๋ยวสุดท้ายพอดี ลองได้ยังกระเทียมโทน หวานหวาน
ไม่อยากกินค่ะ
อืม จัดเลยลูก อืม
อืม
แซ่บหลาย ดีนะมาทัน เป็นไงเดี๋ยวค่อยไปซื้อมาอีก
หมดเลยแล้วค่ะ
เอาละค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ก็อิ่มแล้วนะจ๊ะถ้ากินหมูม่ามกินบ่สุภาพต้องขอโทษขออภัยหลายๆพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ